ค่ะ สวัสดีค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป ขายอุปกรณ์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปขายอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งว่าของเราจำหน่าย ตัวไหนบ้างนะคะ ก็มาเริ่มจากผานพวนตาเพชรนะคะผานพวนตาเพชร ค่ะใบ22หนา5มิลนะคะตาเพชรค่ะใส่34 36ค่ะ40ก็ได้ค่ะ ราคา 27,500 นะคะมารับหน้าร้านก็มีโปรส่วนลดให้ค่ะ ตัวนี้เป็นผานพวนของ SPK ค่ะมีสต็อกอยู่นะคะผานพวนของ SPK ค่ะใบ22หนา5มิลเช่นเดียวกันค่ะ 27,500 ค่ะ มีของแบรนด์กูลินค่ะกูลินผลิตที่ท่าพระจังหวัดขอนแก่นนะคะใบ22หนา5มิลเช่นเดียวกันค่ะ 29,500 ค่ะ อันนี้เป็นตัวยกร่องค่ะ ตัวยกร่องของ SPK นะคะตัวยกร่องของ SPK ค่ะมาพร้อมกับใบ22โครง เมตร80ค่ะ 17,500 นะคะรับหน้าร้านก็มีโปรส่วนลดเช่นเดียวกันค่ะ ของ SPK นะคะ ตัวนี้เป็นยกร่องของ PPK ค่ะยกร่องของ PPK ใส่ รถ มันมีใส่รถเล็กก็มีค่ะแต่ว่าตัวเล็กยังไม่ทันได้ประกอบออกมาโชว์หน้าร้านนะคะ รถเล็กก็จะมีโครงเมตร50ค่ะโครงเมตร50มาพร้อมกับใบ22นะคะราคา 15,900 บาทค่ะตัวนี้เป็นโครงเมตร80มาพร้อมกับใบ24นะคะติดสติกเกอร์ว่า47มันใส่40 45 47 50แรงได้ค่ะ ราคา 17,900 นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีตัวขุดมันของแบรนด์กูหลินค่ะ KLF นะคะแบรนด์กูหลิน ตัวใหญ่ 14,900 บาทค่ะ ขุดมันตัวใหญ่ 14,900 บาท นะคะใส่สำหรับรถ40 50 60 70แรงได้ค่ะ เขาจะมีรูสลักให้นะคะรูเล็ก รูใหญ่ให้ค่ะ รูเล็กรูใหญ่นะคะ 14,900 บาทค่ะสต็อกแน่นค่ะ แล้วก็มาขุดมันของแบรนด์SPK ค่ะ ขุดมัน SPK ค่ะ ใส่ 40 50 แรงได้ค่ะ 40 45 50 ค่ะ ราคา 11,500 บาทค่ะ 11,500 บาทค่ะ ฝากเบอร์โทรศัพท์ก่อนนะคะ 085-087-6581 088-036-0853 นะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอค่ะ ถัดไปเป็นตัวขุดมันตัวเล็กนะคะ ใส่ 34 36 40 แรงค่ะ หรือว่าคูโบต้ารุ่น L ต่างๆนะคะ ราคา 9,900 บาทค่ะ ขุดมัน 9,900 บาทค่ะ ตัวนี้เป็นตัวขุดมันยังไม่ทันได้ประกอบใบใส่นะคะ ยังไม่ทันได้ประกอบใบใส่ขุดมันแบบปรับได้ค่ะ ตัวนี้เป็นสินค้ามาจากโรงงานโคราชนะคะ สินค้ามาจากโรงงานโคราชค่ะ ไม่ได้ตีแบรนด์นะคะ ราคา 12,500 บาทค่ะ ปรับชักได้ค่ะ ตัวนี้ราคาย่อมเยาค่ะ นี่ก็คือมุมอุปกรณ์หน้าร้านของเรานะคะ ส่วนรถค่ะก็จะมีสต็อกรถต่างๆนะคะ ค่ะ รถเกี่ยวก็มีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโรตารี่ค่ะ เมื่อวานมีโรตารี่ของ PPK เข้ามานะคะ PPK ค่ะ มาพร้อมยอย ตัวขนาด 1.65 เมตร ราคาอยู่ที่ 48,000 บาทนะคะ PPK 48,000 บาทค่ะ ราคาขยับขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วขนาด1เมตร85ค่ะ ราคา 53,000 บาทนะคะ ราคา 53,000 บาทค่ะ แบรนด์ PPK ค่ะ แล้วก็จะมีแบรนด์โชคชัย CAM ค่ะ ที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะคะ โชคชัย CAM ค่ะ เป็นบริษัทต้นแม่บริษัทแม่นะคะ ที่ผลิตให้แบรนด์ต่างๆนะคะ ตัวนี้เป็นเจ้าของแบรนด์ตัวจริงนะคะ โชคชัย CAM ขนาด1เมตร60ราคาอยู่ที่ 48,000นะคะ เมตร60อยู่ที่ 48,000ค่ะ เขาตีเป็นเมตร เขาตีเป็น165ค่ะ ลืมไป ตีเป็น165นะคะ ราคา 48,000 มีสีแดงค่ะ แดงที่เป็นสีของยันม่านะคะ แล้วก็ยังมีสีส้มที่สีเหมือนของ คูโบต้าค่ะ มีสีเขียวของ จอห์นเดียร์ มีสีน้ำเงินสำหรับใส่นิวฮอลแลนด์ค่ะ1 เมตร 65ราคา 48,000 1 เมตร 85 1 เมตร 85ราคา 53,000นะคะ เท่ากันทั้งสองแบรนด์ค่ะ ค่ะ ทั้งโชคชัยทั้งPPK นะคะ มาดูตัว ตัดหญ้านะคะ ตัวตัดหญ้า ค่ะ มาพร้อมยอยเหมือนกันขนาด1 เมตร 40นะคะ ราคา 29,000ค่ะ เมตร 30ราคา 27,000ค่ะ1 เมตร ราคา 21,500 บาท เมตร 30 27,000ตัวเมตร 20ของหมดนะคะ แต่สามารถสั่งได้ใครที่ใช้เมตร 20เนาะ ราคาประมาณ 25,000ค่ะ ตัวตัดหญ้านะคะ มาดูด้านหลัง ค่ะ ทีนี้ก็จะมีสต็อกสินค้านิดนึงค่ะ แบรนด์โชคชัยค่ะ มีพวน SPK ค่ะ ใครหาอุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ก็แวะเข้ามาชม ที่ร้านได้นะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีหากใช้ถนนเส้น ศรีธาตุมาวังสามหมอก็จะเจอร้านเราเป็นร้านแรกอยู่ทางเข้าตัวอำเภอวังสามหมอก่อนถึงปตท. หรือ ก่อนถึงสน.วังสามหมอประมาณ3 กิโลนะคะเข้าโค้ง จับความเร็วมาก็จะเจอร้านเราเป็นร้านแรกค่ะเบอร์โทรศัพท์ 085-087-6581 นะคะหรือ 088-036-0853 ค่ะ นี่ค่ะ